สวัสดีครับ ดูแข้งนะครับ โอ้ สวยครับ สวยมากครับ ไม่รู้จะบรรยายยังไงครับนี่ เอาตามตาเห็นเลยนะครับ นี่ครับ ตำราใครจะอ่านแบบไหนก็อ่านได้เลยนะครับ นี่ครับ แข้งสุดๆ ครับ ครับ นี่ครับ ทรงนี้ ประมาณนี้นะครับ ไม่ใหญ่นะครับ ปัจจุบันนี้ 2 กิโลนะครับ ขึ้นตาชั่งเหลือ 2 กิโลนะครับ เพิ่งฝึกขันนะครับ เพิ่งหัดขัน ไก่ลอยไม่สูงนะครับ 24 25 24 อยู่ประมาณเนี้ยครับ เตี้ยนิดนึง กระดูกดี แน่น สี่สายนะครับ ไม่มีที่ติ สวยๆ นะครับ สนใจอยากเอาไปปั้นหรือเอาไปทัก ไปทำสายนะครับ ทักมา เนี่ย นี่ครับ ดูทรงได้นะครับ แข้งสวยครับ แข้งไม่มีที่ติเลย อยากดูแข้งเนี่ยทักมานะครับ โทรมา ทรงประมาณนี้